สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมชักหน้าหรือขนมน้ำดอกไม้กันนะคะวัตถุดิบก็จะมีสีผสมอาหารแป้งข้าวเจ้าน้ำวานิลาแป้งมันน้ำตาลขั้นตอนแรกเราก็เอาถ้วยใส่ซึ้งสิบห้านาทีนะคะ ขั้นตอนที่สองเอาน้ำตาลผสมกับน้ำร้อนค่ะ เอาน้ำร้อนใส่เลยนะคะ เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็คนน้ำตาลและน้ำร้อนให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนไม่ให้เห็นเม็ดน้ำตาลเลยนะ พอเข้ากันแล้วก็ พักไว้เรามาเริ่มอย่างต่อไปกันเลยค่ะคือเอาแป้งข้าวเจ้า มาผสมกับแป้งมันนะคะแป้งข้าวเจ้านี้จะใช้เป็นประมาณสองร้อยกรัมนะคะแป้งมันจะใช้เป็นหนึ่งและครึ่งอีกครึ่งช้อนชานะคะเริ่มไม่ถูกกัน อ่าแล้วก็ ยังไม่พออีกอ้าวใส่อีก ใส่ไปเยอะแล้วเนี่ยเอาแป้งมันมาใส่เลยนะคะ แป้งมัน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะให้แป้งผสมผสานกันดีๆนะคะ นะคะพอเข้ากันดีแล้วก็เอาน้ำร้อนที่เราผสมกับน้ำตาลนะคะเอามาใส่ใส่ทีละครึ่งนะคะ แล้วก็คนค่ะ นี่น่าจะน้อยเกิน นี่นะคะหน้าตาอันนี้คือครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะคะ
โอเคถูกเห็นไหม
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปกิน
เออ มันดังตุ๊ดเนี่ยนะ
อืมโอ้น้ำไม่ถ้วยมีนี่หว่านี่เลย
นี่นะคะเราก็แยกออกมาเป็นถ้วยๆนะคะเราจะมาผสมสีกันค่ะ
อ่ะสีอื่นลงมาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยย่อยละ
สีจะมีสีเขียวสีส้มสีชมพูสีเหลืองนะคะที่ต่อไปจะใส่ซึ้งค่ะ
น้ำมันเป็นรูปแน่นอนเลย
เออไม่เป็นไรมันไม่บุกไม่เป็น
นี่นะคะเราจะค่อยๆใส่ไป
ไม่บุกไอ้นั่นน่ะ
ทีละทีละถ้วยนะคะใส่ทีละถ้วย
น้ำเดือดแล้วตั้งนานแล้ว
อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราจะเอาเป็นยังไง
มันไม่ต้องการขึ้นนะแม่มันต้องการหน้าบุก
เราจะแยกสียังไงสีแล้วแต่คนชอบนะคะจะสีอย่างอื่นมาก็ได้หรือถ้าคนอื่นจะไม่ใช้เป็นสีสมหานก็ใช้เป็นใบเตยดอกอัญชันก็ได้ค่ะ
เอาเทถ้วยเลยลูก ทำเร็วๆก็ขี้มันเดือดใหญ่แล้วลูก
เออใจเย็นๆที่โอ้ย พอแล้ว
จีเหมือนกันเลยเนาะ
นี่นะคะคือหน้าตาเสร็จแล้วปิดซึ้งเลยค่ะรอเวลาค่ะนี่นะคะมาแล้ว